ไม่นะไม่นะ ไม่นะ อ้าว สวย
พี่จะทำอย่างนี้ไม่ได้
พี่เอิร์ธตาย
ทำไมมันเห็นเป็นสีน้ำเงินอะแต่ว่า <laughs> มันเป็นหัวไฟฉายอะ
วียอนนะเห็นพี่เอิร์ธตายตั้งนานแล้วแต่วียอนไม่อยาก report
ฮะ
ไม่ใช่วียอนใช่วียอน
เออคุณเอิร์ธอย่าไป report เลย แล้วเธอเปิดเปื้อนไปหมดเลย
โอ้โห
ก็รู้แหละว่ารู้แหละว่าสงสัยไม่อยาก report
ปล่อยให้เขาเน่าไปไปแบบนั้นแหละ
เนียนเลยนะ
จะเหลามีดเหรอมีดเหรอ
สมน้ำหน้าไอ้สุสานคนเป็น
เอ้า
ใจร้าย
ต้องมาขำ
อยู่ไงต้องมีตัวแทน
เออมีตัวแทนกูด้วย อ่ะแล้วเล่นโหมดที่อะไรกันเนี่ย
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
อืมกูจะอยู่ทำไมอยู่ทำไมล่ะครับ
จะจะเล่นช้าปะล่ะเอ้ยเล่นโหมดธรรมดาปะล่ะ ต้องหามาอีกสองอะ
อ้าว ทำไมพี่ไม่หาศพ
ไม่หา
อ่ะแล้วทำไมอ่ะแล้วทำไม
คนตาย
ทำไมไม่ปิดอ่ะทำไมไม่ปิดอ่ะ
ที่รีคูดาวนะ
อันนี้ skip นะ รีคูดาว
เออ skip จัดไป
skip นะวุ้น skip
ทำไมไปออกที่มาน้ำวะ
ใครมาโหวตผมอีกแล้วเนี่ย
หนู skip ที่สีม่วงตลอดเลยพี่
แน่
ไปแล้วนะทำงานแล้ว บ๊ายบาย
ครับสวัสดีโชคดี
โอเคครับโชคดีครับโชคดีครับ
โชคดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไรของเขาอะ
ได้เล่นดิบนนี้ก็ได้เล่นดิ
เอ่อสีชมพูครับ
อ่ะฮะ ว่าจังไหน
เมื่อกี้ผมดูกล้องอยู่ผมเห็นพี่เปาเออพี่เปากับคุณอะเดินเข้าไปในห้อง แล้วผมเดินมาดูว่าฝาท่อมันจะเปิดไหมแล้วมันก็เปิดจริง
อือฮึ
ๆแล้วผมเดินไปผมเห็นศพสีน้ำเงิน
อ่ะฮะ แล้ว
นี่ครับ
จบยังครับ
เอ้ยทีคุณคุณ
ครับผม
ไม่ไม่ไม่คุณ earth คุณ earth อายุเท่าพี่ เรียกเรียกเรียก
อ่า
อ่า
เดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟัง
เดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟัง
ใครเขาจะฟังคุณคุณ earth
ไม่ฟังพี่ไม่ฟัง
สบายใจแล้ว
สู่ความเมืองว่างอันไกลโพ้นไกลโพ้น
ล้างแค้นกันเหรอพี่
แล้วแต่นะ
จริงๆอ่ะแต่ฆ่าเอลิฟแต่ดันชื่อเหมือนเอลิฟ
สรุปค่ายวุ้น
เออ ไม่ได้ดู ไม่ได้ไม่ได้สังเกตสีไง พอเห็นชื่อ เห็นชื่อปุ๊บ
พี่
ใส่เลย
ปกป้องพี่ไงพี่
อาจริงๆว่าพี่พี่ earth
ฮะ
ผมยืนอยู่ตรงปุ่มเลยเว้ย ผมไม่ได้ไปไหนเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ใครเขากดขนาดนั้นวะน่ะเดี๋ยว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 
ปุ่มพังเลยน่ะ
ปุ่มพังเลยน่ะ
มันมีไม่กี่คนหรอกที่เล่นในคอมอ่ะ มีไอ้ดึบดึบมี เฮ้ย พอแล้วกดเลยหนาใครกดวะ
ไม่รู้
ไม่รู้
หมวดบิยอนมันไส้
จัดไป
จัดไป
เดี๋ยว
skip skip ที่สีม่วงที่สีม่วง
พี่ skip นะพี่ skip
พี่ skip นะพี่ skip
เออเอ้ยมีพี่พี่ skip นะ
ไม่เกือบไม่เกือบ
ดีนะ ดีนะที่เรา skip กัน
ดีถ้าพี่ไม่ skip นะบีหลุดบีหลุดยานมาแล้วเนี่ย
อึ้งอึ้งอึ้งยืนอึ้งอยู่
จากโลกคนตายนะ ปีใหม่อ่ะที่คุณจะไปดูดวง ที่บอกว่าพวกคุณจะได้ดีอ่ะมันไม่ใช่หรอกพวกคุณทำอย่าง ไอ้พวกคนชั่ว สองพันยี่สิบเอ็ด
ใช่พี่
เลวคนเลว
ใช่พี่
ดวงดวงที่คุณดูอ่ะมันไม่มันไม่ส่งผลนะพวกคุณหรอกผมบอกให้
เออ
ไอ้ไอ้ไอ้คนชั่ว สองพันยี่สิบเอ็ด
ชั่วชิบหายชั่วมาก
ดีนะไม่เคยดูดวง
ก็แล้วแต่นะ คนมหาชัยเป็นอย่างนี้กันหมดหรือเปล่าล่ะ
ไอ้เหี้ยสามสามศพนอนกอง
พี่ม้าน้ำอยู่ตรงกลาง
ได้ดีบียอนเลือกที่จะใส่เบลได้นะ จะเป็นคน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออได้
คือเองค่ายว่าค่ายว่าโวยได้โวยแล้วกัน
ใช่ถ้ามาบอก
อุ๊ยอุ๊ย
เนี่ยน้องปวดหัวนู่นนี่ไม่เอา
ว่า เจอศพ
เกลียดว่ะ
skip ก่อนอย่าให้ค่าสีม่วง
อย่างนี้มาน้ำแล้วมาน้ำแล้วเราอยู่กันสามคนต้องเป็นมาน้ำแล้ว
อยู่กันสามคน
ต้องเป็นมาน้ำแล้วใช่ต้องเป็นมาน้ำแล้ว
มาน้ำแน่เลยอ่ะแน่เลยอ่ะ
แล้วแต่นะ
เราสติ๊กกันสามคน
เราสติ๊กกันสามคน
พี่เปาพี่ลิฟตาหน้าเราว่าไงวะพี่
ตามนั้นก็ตีเองข้าไม่ว่าเองข้าไม่ว่าตีข้าเองอย่าโวย
ตามนั้นตามนั้นปล่อยปล่อยพวกเขาเล่นไปแล้วเจอกัน
ตีพี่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 
ใครเป็นนะชมพูเขียวดำอ่ะเก็บก่อนเลยแต่ไม่โหวต
โอ้โห
เฮ้ยทำไมมันไม่จบอ่ะใครเป็นนะ
จะเป็น
แม่ทน damage ไม่ไหวเลยต้องกดอีกเลยพูดไปเถอะสงสารคนอื่นใส่ไม่ดีใส่ไม่ดี
สีเขียวใช้ชื่อน้องเปาน้องเปาแล้วแต่นะ
เดี๋ยวพี่พี่ไม่เห็นเหรอหนูใช้ตั้งนานแล้วนะ
เอ้ยอย่างจี้เลยว่ะรอบนี้